สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีข่าวมาแจ้งให้ทราบกันค่ะทาง Zipmex Thailand นะคะเขาก็มีกิจกรรมแจกเหรียญ ZMT จำนวน สี่สิบ เหรียญด้วยกัน เป็นโปรโมชั่นเรียกโปรโมชั่นหรือเปล่า เขาเรียกว่าฉลองของเทศกาล เก้าจุดเก้า แล้วกันเนาะเรียกอย่างนี้ดีกว่า คือกติกาเขาก็มีว่าต้องซื้อและล็อกเหรียญ ZMT นะคะ เป็นจำนวน สองร้อย เหรียญถึงจะได้ สี่สิบ เหรียญ ZMT นั้นไป แต่ว่าก็จะมีขั้นตอนเล็กๆ น้อยๆ มี สาม ขั้นตอนด้วยกัน ก็คือต้องไปกดลงทะเบียนในแบบฟอร์มของเขาก่อนนะคะ แล้วก็ไปซื้อเหรียญ แล้วก็สุดท้ายคือไปล็อกเหรียญนั่นเอง โดยทุกคนเข้าไปลงทะเบียนได้ในลิงก์ของทาง Facebook Zipmex Thailand นะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกหมดทุกอย่างเลย ในลิงก์นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วอ่ะเขาก็จะหน้าตาแบบนี้ให้กรอกชื่อนามสกุลภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่อีเมล จากนั้นก็กดยอมรับ โดยกดติ๊กข้างหน้านะคะ ยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงเนาะ แล้วก็กดว่าฉันไม่ใช่ robot นะคะ โดยเงื่อนไขของเขาก็จะมีเล็กน้อยค่ะ คือต้องเป็นการซื้อและล็อกเหรียญภายในวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จนถึงวันที่ สิบหก กันยาก่อนเที่ยงคืนเนาะ ได้ถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้า แล้วก็เหรียญนะคะจะได้รับภายใน สิบสี่ วันหลังจากที่จบโครงการแล้วก็คือภายในไม่เกินสิ้นเดือนเราก็จะได้รับ สี่สิบ เหรียญนะคะ แต่ถ้าซื้อแล้วล็อกแล้วแต่ไม่ได้มาลงทะเบียนก็ไม่ได้นะ ห้ามลืมนะคะ หรือถ้าคนที่ลงทะเบียนซื้อแต่ไม่ได้ล็อกก็อดเหมือนกันเนาะ โอเค วันนี้สองก็จะพร้อมแล้วกับการเป็น Zip Member หลังจากเป็น Zip Starter มานานนะคะสองก็ได้เติมเงินแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อครบเรียบร้อยแล้ว สองร้อย เหรียญ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ต่อไปจะไปล็อกกันเลย แล้วก็มากดที่ตรงกลางอ่ะที่เป็นลูกศรสวนทางกัน แล้วก็กดที่ Zip Lock โอเค สองเลือก Chrome นะคะ ทีนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดค่ะ หน้านี้สามารถดูได้ว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่เราสามารถล็อกได้ มีหลายเหรียญเหมือนกันค่ะ ลองกดดูได้ ทีนี้เราก็มาดูที่ Zip Wallet ของเรานะคะ มีอยู่ สองร้อย เหรียญเรียบร้อยแล้ว ก็กดล็อกได้เลย สองกดทั้งหมดเลือกทั้งหมดก่อน แล้วก็กดล็อกได้เลย ข้างล่างจะบอกว่าล็อก Zipmex Token เรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้วนะคะ นี่แทนแทนเป็น Zip Member เรียบร้อยแล้วสีเขียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เห็นหลายๆคนก็ติดดอยเนาะ มันขึ้นไปร้อยกว่า แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ หกสิบ กว่ามานานแล้วนะคะ วันนี้ล่าสุดที่ซื้ออยู่ที่ หกสิบสามบาทจุดเจ็ดเจ็ด เราสามารถมาดูประวัติได้นะคะ แล้วก็ดูรายได้ได้ได้ รายได้นี่คือได้ต่อวันเลยนะ แล้วรายได้มันจะเป็นเหรียญ Zipmex ค่ะ เหรียญ ZMT เราก็สามารถนำเหรียญนั้นอ่ะมาล็อกได้ อันนี้นะคะจะเป็นเลเวล สาม ระดับเนาะ ตอนแรกอยู่สีฟ้าค่ะ เป็น Zip Starter แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะเป็น Up Level แล้วนะ เป็น Zip Member แล้ว ความแตกต่างก็คือจะอยู่ที่ค่าธรรมเนียมในการเทรดอะค่ะ ซื้อขาย เราจะอยู่ที่ ศูนย์ จุดหนึ่งเก้าห้า จะถูกกว่า Member มา ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอเค ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ หรือว่าไปดูที่ Facebook ได้นะคะ แฟนเพจของ Zipmex Thailand จะละเอียดมากเลย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกระเป๋านะคะ หรือยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่เคยซื้อมาก่อนก็สามารถกดสมัครกดลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ